หนูกินทุกคืน
อ้วนอ่ะทำไมอ่ะ
เกมสูงขึ้น ใช่
สูงขึ้น
เออหกสิบสองประมาณนั้นอ่ะ
อะไรนะ
เปิดประตู
ฝนตกหรือเปล่าเนี่ย
แต่งหน้าให้
นี่ตรงนี้จุดแล้วก็มี
จำไม่ได้ยังจำได้เหรอ ไม่เลยค่ะเขาอันนี้ให้ไปถือ
ชีวิต
ลมแรงครับลมแรง
ลมจริง
ติดไหมเนี่ย
ชีวิตอ่าชีวิต
โคตรหนาว
ไปเช็คอ่ะไปเช็ค
ไม่
ฝนตกแล้วอ่ะ
อาบน้ำ
ฝนตกค่ะ
ออกได้แล้ว
ไม่ค่อยแล้วแหละ
บุ้งผมช่วยจุดไหมครับ
ยืนได้ไหมเดี๋ยวเรามายืนกันตรงนี้พาคุณแม่มายืนเป็นคู่ๆตรง ตรงตรงหน้าพลาซ่า
ฝนตก
เอาเด็กด้วยเหรอ
ฝนตก
ตกอย่าเลยเดี๋ยวไม่สบายยืนอยู่ในนี้ดีกว่า
อ๋อค่ะด้วยอ๋อค่ะด้วย
ตรงนี้ดีกว่า
อ้าวดับ
อ้าวดับ
เนทพี่เคเอาเทียน
มันดับครับ
มาแอบร่มๆก่อน
อ่ะมีใครยังไม่ได้
อ้าวมีดันด้วย
น้องสอบไปยัง
จุดไหมคะ
ครับ
เยอะ
โอ้ยมันดับอ่ะ
ไม่ดับสิ
ดึงดึงหน่อยดึงดันตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้ไก่
มานี่นี่จุดแล้วดันลงไป
ครบแล้วค่ะครู
ดันลงไป
รสชาติน้ำในสาบ
ต้องร้องเพลงอะไรไหมครับ
อ่ะ
ร้องเพลงอะไร
คุณครูก็มีเดี๋ยวก็เปิดเพลงมาให้ร้อง ลูกยืนกับคุณแม่เป็นคู่คู่กระทุบิงนิดนึงค่ะ
แม่
ไม่เอา
ไม่ได้แม่เดี๋ยวไม่ได้ออก
อีกนิดนึง
นี่
ครับมาไม่ต้องไปป้อง
สาว
อยู่ได้ มา คุณครูตากฝนได้ไม่เป็นไรคุณครูไม่ได้ใช้เสียง คุณครูขึ้นมายืนข้างหน้า
จับเต็มไปแล้ว
ความฝันเราเขาบังคับให้ยืนหน้าอ่า
มา
เพลงแต่งไง
เนื่องจากเราเป็นชนส่วนน้อยแล้วก็อยู่หน้า
ได้
แฟนเหรอ
ไม่ดับหรอก
ครับ
เอามือป้อง
ได้
ไปแช็คใช่ไหม โอ้ยมันหนุกนับด้วย
ก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ
มีเขาแกะออกไปให้
เอ่อไม่ใช่ของสมเด็จพระบรมราชินีนาถก็เราก็มาร่วมกันร้องเพลงนะครับ เนื่องในวันนี้ ถวายพระพร
ฝนตก
เพลงไม่รู้ว่า
เฮ้ย
ช่วยกันร้องนะครับ
จับอ่ะ
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล ยิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเครือฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี องค์พระสยามบรมราชันขวัญลา เป็นบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุ ดี มหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย บรมโกรมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระ ราชินี ผู้บุญ บารมีจะกรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เร่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
เอาละขอให้คุณลูกและคุณแม่ทุกท่านมีความสุขในวันแม่นะครับ ขอบคุณขอให้คุณแม่มีความสุขกับลูกๆ อ่ะเราเข้าไปข้างในเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งเราเราเอาไว้ตรงนี้
เมื่อวานขึ้นไหม
ไม่ใช่
เมื่อวานขึ้นไหม มา ทำจริง รอ เอาจริงดิ
เดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องเอ่อ voice คุณคุณแม่ทานอิ่มกันแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
เปล่าอ่ะ
คุณแม่จะได้เห็นห้องจริงๆในบ้านหลังนี้สักที
เป็นไทยนะ
คิดว่าจะกินเลย
อ๋อชอบมาเล่น แล้วก็จะล้มตรงนี้บ่อย
ไวมากเวลา
โรมโรม
เร็วมาก
แล้วก็เล่นตรงนี้พี่เคพยายามบอกให้แต่งทำไม่ได้
ตายแล้วเพลงแต่ง
อันนี้แล้วก็ อ๋อแพทตัวเล็ก ชื่อแพทแหละ
เดี๋ยวค่อยมาให้พูดได้
คุณลูก คุณแม่นั่งข้างนี้ครับ